ครับวันนี้ผมมีรถทำกินนะฮะ Suzuki Carry Foodtruck นั่นเองนะครับ เป็นปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะครับ มีมา 6 คันเลยทีเดียวนะครับ บอกได้เลยว่าราคาถูกที่สุดในตลาด แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 บาทเท่านั้นเอง ไปดูกันเลยครับ มาเริ่มที่คันแรกกันเลยนะฮะ คันนี้เป็นปี 2022 นะฮะ แล้วก็เลขไมล์น้อยด้วยนะ เพียง 7,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็คันนี้เปิดนะฮะ 325,000 นะฮะ ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง เรามาดูคันที่ 2 กันต่อนะฮะ คันนี้ก็จะเป็นตัว Carry นะครับ ปี 2022 คันนี้ไมล์น้อยมากนะ ไมล์เพียง 1,700 เท่านั้นเองนะครับ ค่าตัวเพียง 325,000 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาท แล้วก็คันที่ 3 นะฮะ คันนี้นะครับ ค่าตัวเพียง 315,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง 1,200 กว่าโลนะครับ ผ่อนก็จะอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะฮะ คันนี้จะเป็นปี 2021-22 นะครับ แล้วก็คันที่ 4 นะฮะ คันนี้เป็นปีใหม่ด้วยนะครับ ปี 2023 นะครับ